เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยอย่างแบบเนี้ย
แล้วพื้นตรงนี้เอาไง
พื้นตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ตัดลงไปปูนะลดขนาดลงไปเหล็กเส้นก็ลด
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมาดูอันนี้นะครับ
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือแบบรากพื้นฐานต่างๆ
นี่พื้นฐาน คือเราต้องวางฐานใหม่
ส่วน ใช่วางฐานใหม่ส่วนเหล็กเส้นเนี่ยเราสามารถลดขนาดได้ ลดขนาดได้นะ ส่วนเนี้ยส่วนเป็นแบบแผ่นพื้นเราก็สามารถลดลงจากขนาดเนี่ยลดลง ส่วนเหล็กเส้นเนี่ยเราสามารถลดลงได้ ไม่เป็นไร ส่วน เราก็จะได้งบ เข้าของเรา
พูดอย่างนี้มันน่าฟัง
เนี่ย
แล้วยังไงเนี่ยถ้ามึง
ตัวเลขเห็น ติดตามเนี่ยนะ ตามนี้เลย
นี่เลย
มันก็ต้องมาแบ่งกันไง เพราะว่าของอย่างนี้
ไหนเรามาดูหน่อยดิ
ต้องแบ่งกัน
เมืองกรุงจะรวยเพียงใด ไม่ทำให้หัวใจเปลี่ยนสี เด็กหนุ่มยากจน เดินบนถนนความดี รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ถึงจนอดทนเรื่อยไป แสงสาดส่อง
หนึ่ง
คนไอ้โง่ๆอ่ะเซน
เฮ้ยผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวมันก็มา มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
นี่ มานั่งก่อนนั่งก่อน นี่พอดีผอ.มีงานสำคัญมาให้
ครับ
นี่สร้างอาคารนี้นี่คือแปลนของอาคารเดี๋ยวจะให้เทนนะคนนี้ชื่อเทนเอาสวัสดีกันซะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วิศวกรที่จะมาดูแลงานเราเดี๋ยวจะให้ดูแลแปลนเข้าใจไหมครับดูแลเทนเลยนะ
ได้ครับได้
เทน ฝากดูแลเขาด้วยงานเนี้ยเป็นงานที่สำคัญมากนะไอเนี้ยแปลนทั้งหมดเนี่ยก็คือแปลนของอาคารใหม่ที่เราจะสร้างใหม่ผอ.จะมอบหมายให้เทนนะเป็นคนทำนะครับแล้วก็เป็นคนตรวจรับงานนี่คือแปลนทั้งหมดที่จะสร้างอาคารใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าไงเดี๋ยวเทนช่วยดูแลด้วย
ได้ครับได้ครับ
นะครับถ้ามีอะไรปรึกษาวิศวกรวิศวกรเขาจะเป็นคนดูแลงานแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่าโอเคนะ
ครับ ได้ครับ
โอเคครับ
ว่าท่านวิศวะสกลโอเคนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวดูแลนะอ่ะเดี๋ยว
อันนี้คือคนที่ผอ.จัดให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนนี้จัดให้ดูแลด้วยเนาะ
อ๋อ ครับครับ
โอเคอ่ะ นี่นะแปลนตามนี้นะโอ
ครับผม
งั้นเดี๋ยว
เคครับ
ครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับมาดูหน้างาน
ไอ้น้องวันนี้
ใช้วัดคนที่เดินร่วมทาง
เหล็กเนี่ยเราก็ใช้ลดลงนะ ส่วนปูนเนี่ยจากขนาดเนี้ยเราตามแบบเลยเนี่ย มันจะ ขนาดนี้ขนาดนี้เรา
มันจะได้เหรอครับมันต้องใหญ่มันก็ต้องใหญ่ใหญ่จะมาเล็กไม่ได้ครับ
จะไปเล็กไม่ได้
เปลี่ยนได้เอาหน้าเอาเถอะ
เอางี้เอางี้เอางี้
เอางี้ อ่ะ
แสงสาดส่องสะท้อนชีวิต ชวนให้คิดชีวิตคุณค่า
ไหน
ส่วนเสาเนี่ยถางออกไปเลย ปูนเนี่ย ลดปริมาณลงหน่อย ส่วนเหล็กเนี่ย ลดลงให้เป็นเล็กๆเทเนี่ยเทให้บางๆ เอาขนาดนี้พอ
เซนเดียวพอไหมครับ
เซนเดียวพอเพราะมันใช้ได้เหมือนกัน
ครึ่งเดียวครับ
กระเบื้องก็ปูแผ่นเว้นแผ่นไปเลย
ได้ครับได้ครับ
ไม่ต้องปูเยอะแล้วก็ใช้ปูนอะให้มันน้อยๆผสมน้ำไม่เยอะ
น้อยลงครับ บางแผ่นก็ไม่ต้องมีปูนก็ได้
บางแผ่นไม่ต้องมีปูนก็ได้ ส่วนแถวโน้นอะ
โอเคนะครับ3 2 1 action
เนี่ยแบบตามบ้านเนี่ยที่ได้ทำไปเนี่ยนะ
ครับ
มันก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทุกอย่างก็ลดขนาดตามที่เราต้องการแล้ว แต่สิ่งที่เราได้คือสิ่งนี้
สวยงามครับ
เป็นอะไรที่สวยงามมากเป็นสถาปัตยกรรมที่น่ากราบไหว้สา
เดี๋ยว อาคาร
เอ้า
อาคารเราอะนะ
ผมเป็นสถาปนิก
อาคารเราได้เอาเป็นศาลพระภูมิเลยนะ
ใช่
นี่แหละนี่มันกินกันเกินไปแล้ว
คือสิ่งสุดยอดแล้ว
โอ้โห
สถาปนิกที่ยิ่งใหญ่
สถาปนิกนี่ดูตรงแบบเลยไหมมีหลังคาไหมหลังคามีไหม
มี
หน้าต่างมีไหม
มี
เสา
มี
ใช่ไหมครับ
ครบไหม
แล้วมันผิดตรงไหน
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแล้วคัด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  คัด
อะไรครับเนี่ย
กิเลสตัณหาทุกอย่าง พิสูจน์อุดมการณ์คน แสงสาดส่องสะท้อนชีวิต ชวนให้คิด ชีวิตคุณค่าที่ใด ร่ำรวยยากจน ไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย สัจธรรมจำขึ้นใจ กำบุญเกื้อหนุนนำทาง ร่ำรวยยากจน ไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย สัจธรรมจำขึ้นใจ กำบุญเกื้อหนุนนำทาง